ำหรับผมเนี่ยถ้าพรรคนี้ตายมันตายนานแล้ว
เออ
แต่ว่ามันรอดมาได้ทุกที
ครับ
พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าแหมตัวเองเก่งมากสิพวกตัวเองเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกเซ้งโดยตระกูลจึงแล้วนะฮะ
ไม่ฮะ อันนั้นปล่อยข่าวให้เซ็งกันทุกฝ่ายเฉยๆผมว่าทางคุณสุริยะคุณโฟมก็เซ็ง
ครับ
ไม่เซ็งอ่ะแต่ว่าปล่อยข่าวกันแบบนี้เซ็งเพราะว่าเขาช่วยกันอยู่
ครับ
คุณสุริยะนะครับคุณโฟม
อืม
เนี่ยเขาก็พยายามกันสุดไม้สุดมือ
ครับ
ในการช่วยให้การเตรียมการเลือกตั้งของพรรคการคัดสรรผู้สมัครการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบทบาทความรับผิดชอบเนี่ยมันแข็งแรงที่สุด
ครับ
แล้วพอปล่อยข่าวให้เขาต้องเที่ยวตอบคำถามว่าจะเซ้งพรรคหรือไม่เอาคุณว่าไม่เซ้งก็แปลกนะ ไม่มีครับเรื่องพวกนี้แล้วก็เพื่อนมิตรผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยทั้งหลาย
ครับ เออ
ผมยืนยันได้ผมอยู่ที่นี่มานาน
ครับ
ผมอยู่ในจุดที่ อะไรที่ควรรู้ผมรู้
อืม
บางนั้นไม่มีครับเรื่องเซ้งพรรคเรื่องอะไรไม่มี
คุณณัฐวุฒิรู้ วงในของพรรคเพื่อไทย ค่อนข้างมากอยู่เนาะเท่าเพราะว่าคุณณัฐวุฒิเขาก็แบบ
จะหลอกถามแคนดิเดตว่างั้นเถอะ
แหมพี่คุณณัฐวุฒิคุณชูวัฒน์ก็
เอาอย่างนี้สิเอาอย่างนี้
<laughs> ดักทางเลยนะ
อย่าทำให้ผมเป็นคนสำคัญขึ้นมาอีก
เออ
เอาว่าเอาละผมก็พอรู้อะไรบ้างเราก็เห็นโน่นเห็นนี่วิเคราะห์ประเมินได้เอาเท่านี้พอ
ครับ อ่า
ส่วนแคนดิเดตไม่รู้ แคนดิเดตไม่รู้ รู้ว่าไม่มีเซ้งพรรคก็แล้วกัน แล้วรู้ว่าคุณสุริยะอะไรไม่ได้ยื่นเงื่อนไขอะไรตามที่เป็นข่าวนั้น
แคนดิเดตคุณณัฐวุฒิว่าจะมีตัว secret ไหมครับ
ก็มันยัง secret อยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่เปิดชื่อสักคนหนึ่ง
อืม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 
ถูกไหมล่ะ ก็ยังเป็น secret อยู่ทั้ง3คนนั่นแหละแต่เอาแน่ๆว่าเสนอ3คนแน่นอน
ครับ อ่า
อยากได้5ด้วยซ้ำกลัวไม่พอเขาปลด
อ่า ครับอืมมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ก็เขาปลดปีละคนน่ะ
<laughs>
รัฐบาลอยู่ได้4ปีมีแคนดิเดต3คนไม่พอนั่นน่ะ
ครับ
ครับ
คือยังไงเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีหัวหน้าพรรคที่เป็นคนนอกครอบครัวชินวัตรเนี่ยหลายคนแล้วไม่ได้แปลกใหม่อะไร
เออ ครับ
บทบาทของคุณแพทองธารเนี่ยเผลอๆเนี่ยเข้มข้นขึ้นเพราะทำงานหลังบ้านแบบเต็มๆมีงานอีกเยอะในการจัดโครงสร้างพรรคที่จะทำให้กลายเป็นกลับมาเป็นความหวังและเห็นว่ามันเป็นทางออกสำคัญทางออกเดียวของประเทศนี้ที่จะทำให้ไม่เกิดภาวะกินรวบ
อืม
ทางการเมืองหรือแกนโอเพนนิ่ง
ครับ
มีงานอีกเยอะที่เต็มไม้เต็มมือและผมเชื่อและทุกคนก็เชื่อยังไม่มีสัญญาณใดๆและไม่เห็นว่าจะมีสัญญาณใดๆที่ครอบครัวชินวัตรจะหนีออกไปจากพรรคเพื่อไทย
อืม